สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เพื่อนๆเห็นลูกอะไรไหมคะ นี่ค่ะ ดกมากเลยนะคะ นี่คือลูกของแก้วพวงดวงใจนะคะ ตอนนี้ลูกเขาสุกเต็มต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ อย่างกับผลไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ กินได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวจะเก็บไปเพาะนะคะ แก้วพวงดวงใจนี้ถ้าต้น สูงประมาณหัวเข่านี่ที่บ้านไร่พยอมซื้อมานะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพาะจากเมล็ดด้วยนะคะ ไม่ใช่ตอนด้วย อันนี้เดี๋ยวบ้านไร่พยอมจะลองเก็บเพาะนะคะ ถ้าโชคดีนะคะ เกิดเป็นแก้วแคระนะคะ ต้นสูงประมาณ สัก สองสามนิ้วแล้วเขาติดดอกนะคะ อันนั้นจะมีราคาที่สูงมากนะคะ อันนี้ก็ในวงการของ ไม้หอมนะคะ จะนิยมกันนะคะ ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ไปเก็บกันค่ะ ครั้งนี้คงจะเก็บได้หลายร้อยหลายร้อยเมล็ด พอเก็บไปครั้งหนึ่งก็ได้ทีละสิบ ทีละห้า ทีละยี่สิบลูกนะคะ แต่ก็เก็บ มาน่าเก็บเพาะได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ขึ้นบ้างไม่ได้ไม่ขึ้นบ้าง ลูกสวยๆสุกๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่กล้าชิมนะคะ เพราะว่าไม่เห็นมีนกหรือว่าตัวอะไรมากินนะคะ แต่สุกลูกสวยมาก นี่ค่ะ ลูกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยน่ากินมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เก็บมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้น่ากลัวจะ เป็นร้อยเม็ดนะคะ นี่คือเม็ดของแก้วพวงดวงใจนะคะ นี่ค่ะ เม็ดใหญ่ๆสวยๆ เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรโทรศัพท์ ทำไมไม่แจ่มเอาเลย นี่ค่ะ เมล็ดสวยมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์หรือว่า รู้นะคะ ช่วยบอกด้วยนะคะ ว่า เมล็ดของแก้วพวงดวงใจนี้กินได้หรือเปล่านะคะ แต่เพราะว่าไม่เคยเห็นนะคะว่า นกหรือว่ากระรอก หรือว่ามีแมลงอะไรมารบกวนนะคะ ก็เลยสงสัยนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเก็บ ลูกหรือว่าผลของแก้วพวงดวงใจนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ